เดินดูสวนหลังวันฟ้าเปิด ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็ พามาเดินดูสวนหลัง ที่เจอมรสุมกระหน่ำหนักเนาะ แล้วก็ดูผลดีของการที่เรา เคลียร์เคลียร์เปิดโคนผมก็ไม่ได้เปิดอะไรเยอะแยะมากมายนะแค่เปิดตรงนี้แหละ เนี่ยหลังตอนที่ฝนกระหน่ำหนักนะดูดูดูใบนี้ <laughs> ส่ออาการขาดธาตุเหมือนกันเนาะเพราะอะไรถึงส่ออาการขาดธาตุ เพราะว่ารากมันหยุดทำงานเนาะ รากมันทำงานได้ไม่เต็มที่ ก็ไอ้ที่ยอดอ่อนๆ ที่อยู่ตามปลายๆอะไรต่างๆเนี่ย ช่วงที่น้ำเต็มดินน่ะ ช่วงนั้นน่ะ ยอดก็จะ พัฒนาการช้าเนาะเพราะว่ารากมันหยุดทำงานไปช่วง แล้วก็เป็นอะไรที่จะมีใบร่งใบร่วง ใบเหลืองร่วงกันเนาะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันเคยโดนมาละลอกนึงแล้วแล้วผมก็มาเปิดอันนี้เนาะ ก็หลังจากนั้นก็ ใบเหลืองร่วงก็ไม่มีเนาะ มันเหลืองร่วงไปชุดหนึ่งแล้ว แล้วก็ดู ข้างบน ก็โอเคเนาะแหนงเหนิงอะไรพร้อมเนาะ ต้นอื่นๆก็ อืม อืม <coughs> ครับ ก็ยอดใหม่นั้นที่ ตอนที่รอบที่แล้วที่ผมมาแหวกโคนนะ อ่ามาแหวกโคนอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว ไอ ตอนนั้นมันมียอดอ่อนอยู่เนาะ ที่มียอดอ่อนอยู่จะเห็นว่าพัฒนาการของยอดอ่อนเนี่ย จะไปช้ามากเลย <laughs> แล้วก็ไปช้ามากเพราะว่าน้ำมันเต็มดินเนาะแล้วก็รากมันไม่ได้พัฒนาเลย ยอดอ่อนจะไปช้ามากแต่ก็เนี่ยหลังจากมีแสงมาสองวันแล้ว วันนี้กับนั่น ก็ ยอดอ่อนพวกนั้นก็เริ่มจะ เป็นเพสลาดแล้ว แล้วก็ จะมี บ้างนะเนี่ยร่องรอยของการร่วง ของการที่ใบร่วงใบร่วง ร่วงรอบก่อนนะไม่ใช่ร่วงรอบนี้ ยอดนี้ยังมีโอกาสไปต่อเนาะ ครับ มีร่องรอยการร่วงใบบานเลย ไม่ใช่ร่วงรอบนี้นะ ร่วงที่ก็ท่วมท่วมกัน <laughs> ที่ออกเป็นข่าวเนี่ยเออมีบ้างมีบ้าง นี่ที่เพิ่งท่วม ไอ้นู้น ใบเหี่ยวแล้วมันรอบก่อนเนาะเนี่ยผมที่มาแหวกโคน แหวกแค่นี้ <laughs> ไม่ได้แหวกอะไรมากมาย แค่ทำร่องให้มันเสด็จออกเนาะ แหนงเหนิงเพียบ แหวกหมด นี่ไอ้พวกบอนอะไรต่างๆ <laughs> มาขุดเมื่อวาน โอ้ก้านดำๆด้วยนะ บอลอะไรไม่รู้ นี่มาแหวกมา <laughs> อาจจะเอากิ่งนี้ออกกิ่ง ไม่ได้พามีดมาเดี๋ยวกิ่งนี้ออกอีกกิ่ง ใบดูไม่จืดเลย <laughs> มาถึงต้นนี้ แมงเมืองไม่ไม่ได้มาฉีดเลยนะ เนี่ย เพียบเลยเพียบกับแจ้มาเจาะแล้ว ยอดออกไม้เติมแหละแต่ว่า เนี่ยพอได้แสง ได้อะไร มีแสงแดดแล้วมันจะได้ รากจะได้เริ่มทำงานบ้างเนาะ ใบเหลือง ที่ร่วงเพิ่มก็มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะ ถือว่านิดหน่อย นี่ ใบอ่อนๆก็เริ่มเพสลาแล้ว เริ่มจะสังเคราะห์แสงได้แล้วไอ้ที่พวกแขนงต่างๆเนาะ ดูท็อปเทิบไม่ได้มีว่ามาเล่นงงเล่นงานแล้วต้นเกลี้ยงสะอาดเกลี้ยงเกลาเนาะ จะ มีพวกมอสพวกตะไคร่แหละ ที่ดูดำๆอ่ะ เนี่ยปลวก ปลวกมาทำความสะอาดให้ <laughs> พวกปลวกมาทำความสะอาดให้ ฝนตกปลวกก็ไม่อยู่หรอกเพราะว่าไอ้ ดินที่ห่อหุ้มตัวมันน่ะ ห่อหุ้มทางเดินมันน่ะ โดนฝนชะ พอฝนชะล้างนี่เดี๋ยวมดก็มากินปลวก ปลวกมันเป็นสัตว์ที่ตาบอดเนาะปลวกแรงงานเนี่ย มัน มันเดินทางด้วยเอ่อฟีโรโมนก็เรียกอะไรนะ เดินทางด้วยกลิ่น แล้วก็มันจะทำ เกาะ หุ้มตัวมันก็คือเอาดินมาทำเป็นทางเป็นอุโมงค์ให้มันเดิน เพราะมันเป็นสัตว์ที่ตาบอดเดินทางด้วยฟีโรโมนเนาะ ก็ ถ้าเกิดว่าน้ำฝนตก แล้วก็ไอ้เกราะหุ้มทางมันนะ โดนทำลายมันก็โดนพวกมดพวกนี้กินเนาะ เนี่ยครับตัวชี้วัดว่าราใบติดจะกินได้ไม่ได้เนี่ย เนี่ยไอ้กิ่งล่างๆที่ผมเอาปล่อยไว้เนี่ย <laughs> ถ้ามีเชื้อราในดินนี่ไอ้ใบพวกเนี้ยจะเสร็จก่อนนะ ใบพวกเนี้ยจะเสร็จก่อน แต่เนี่ยราอย่างเงี้ยไม่ใช่ราใบติดหรอก นี่มีใบจงใบจดบ้าง พวกเชื้อราต่างๆมันฟักตัวในดินเนาะ เนี่ย รากทำงานได้ไม่ได้ดู เนี่ย ดูใบ เหมือนขาดธาตุเนาะ รากทำงานได้ไม่เต็มที่ แหนงเหนียวเพียบ ก็ ต้องแต่งกันอีกเยอะ <laughs> แต่ยังไม่แต่งกันเพราะว่า เอ่อช่วงนี้มันใบร่วงกันเยอะก็เลยเอาที่ยังสังเคราะห์แสงได้ก็ นั่นไปก่อน แตกกันหมดเนาะมังคงมังคุดก็แตกยอดกันหมด ดีช่วงนี้ฝนมันตกเยอะแมงไม่กวนปกตินี่ ถ้า ปีก่อนๆนะมังคุด ออกยอดอ่อนอย่างเงี้ยหนอนเพียบเลยหนอนชักใยอะ ที่ ห้อยโหนแบบทาซาน <laughs> เสร็จแล้วผมเมื่อก่อนนี่ทดลองน้ำหมัก สมุนไพรเนาะ ไอ้หนอนชักใยที่มาเกาะเนี่ย ผมใส่ป๊อกกี้เอาเฉพาะที่ฉีดถึง ฉีด แถวๆเนี้ย <laughs> เสร็จแล้ว มันจะขึ้นจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนไม่รู้แต่ว่าผมฉีดเนี่ยฟึบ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  โดนหนอนนี่สะดุ้งหล่นเลยนะหล่นแล้วก็ใหญ่ออกไปบางตัวตายเลยตายเห็นเลย ฉีดน้ำหมัก ไล่แมลงเนาะที่ใส่โรตีนอะไรไปด้วย เสร็จแล้วพอฉีดแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วข้างบนนี่ปกติมันต้องรุมกินกันทั้งต้นนะ พอฉีดแค่ได้กลิ่นแค่นั้นแหละข้างบนนี่หายเกลี้ยงเลย ไม่ขึ้นไปยุ่งเลยก็รอดไป <laughs> จนไปต้นองค์ต้นอื่นเนาะเขตของคนอื่นก็ <laughs> ของผมนี่รอด ด้วยน้ำหมักนั่นนะสำหรับหนอนไอตัว เล็กๆเล็กเล็กกว่า โตกว่าก้านไม้ขีดหน่อยนึง <laughs> แล้วก็มัน ตัวดำๆลายๆเนาะ นะตายง่ายตายง่ายถ้าเจอน้ำหมักไอ้สมุนไพรพวกใส่พวกโลตงโลตินไอ้อะไรพวก สาบเสือพวกสะเดาอะไรพวกเนี้ย ตายง่ายมากเหล้าขาวน้ำส้มสายชูแม้ไม่ได้ฉีดที่ข้างบนก็ <laughs> ฉีดเฉพาะแค่ ฉีดถึงเนาะกับป๊อกกี้เนี่ย ยังยังช่วยได้เลยผมแค่มาทดลองเฉยๆโอ้ยังยังรอดเลย พอฝนหยุดให้ก็ดูมัน <laughs> น่าดูขึ้นมาหน่อยเนาะตอนฝนกระหน่ำหนักนี่มันดูใบ ไม่ค่อยจะเต่งตึงอะไรเท่าไหร่ นี่ หมอนเสียบหมอน <laughs> ยอดใช้ได้แล้ว <laughs> เกือบเอาไปเสียบได้แล้ว เอาไปเสียบได้แล้วยอดหมอนประจีน มือยอดทั้งมังคุดทั้งทุเรียนนะทุเรียนนี่เป็นเพชรสลัดแหละ ต้องตะกาเอายอดมาเสียบขึ้นไปสอยยอดมาเสียบได้ต่อแล้ว ปลอดภัยทุกต้นนะครับ มาดูแล้วปลอดภัยทุกต้น ที่เป็นแผลร่องรอยการตัด ตัดหญ้าเนาะ ก็ไม่เห็นว่ามี ท็อปเทิบอะไรมันเข้าทำลายเนาะ ให้โปร่งๆโล่งๆไว้นะ แล้วจะรอดปลอดภัยดีนะ ทองตะกาวไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะ <laughs> ใบเหลืองรุ่งเหลืองร่วงอะไรก็ไม่ค่อยมีนะเพราะมันมันที่ลาดชันเนาะ ข้อดีของที่ลาดชันเลย ที่สโลปลงการอมน้ำนี่ไม่ค่อย จะน่าห่วงเท่าไหร่ <laughs> ไม่มีปัญหาแล้ว ให้ฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหนก็ นะ ไม่เคยมีปัญหาดูมันสโลปลง น้ำไหลลงหมด ดูอย่างต้นนี้ <laughs> มาตัดแต่งกิ่งไว้เสียบยอดเหมือนกันนะ ดู มันไม่หนาเท่าไหร่เพราะ มาตัดแต่งกิ่งไว้เสียบยอดโอ้ยมีกิ่งนี้ตาย อ่ามีทิ้งกิ่งไว้กิ่งเนาะ ทำไมถึงทิ้งเนาะ <laughs> มันอยู่ใต้ร่มของไอเนี้ย มันก็มันก็โดนบังแสงเนาะ เนี่ยมันจะประหยัดพลังงานเนาะ มันก็ไอ้ส่วนที่กินแรงเพื่อนมันก็ต้องหยุด กำลังที่จะส่งในขณะที่เจอวิกฤตเนาะ เจอวิกฤตรากอ่าอ่วมน้ำเนาะ มันก็ต้อง ตัดกำลังตัวเองออกบ้างนะ อันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นราใบติดนะ พอดีแมงมุม <laughs> มาทำ มาชักใยอยู่ตรงนี้นะแมงมุม เสร็จแล้วไอ้ใบที่ร่วงๆมันก็มาค้างที่นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับราใบติดเนาะ มันเป็นว่าติดเพราะแมงมุมมาติดใยแมงมุมอยู่ ของผมไม่มีครับไม่มีสักนั่น ถ้า จะมีคือถ้า ใบติดจะเล่นงานจริงๆล่างๆมันจะเสร็จก่อนนะ <laughs> จะโดนก่อนเนาะ เพราะราใบติดมาจากดินเนาะ จะขึ้นมาจากดิน ไอ้พวกนี้จะโดนก่อน ไม่มีนะ เนี่ยต้น เล็กๆต่ำๆอย่างเงี้ยกิ่งต่ำๆอย่างเงี้ย ถ้ามีเชื้อราใบติดไดซอกโทเนียอยู่นี่เสร็จหมดอ่ะ ผมไว้กิ่งต่ำเพราะว่าผมอยากล่อไอ้ราใบติดว่าจะมีจะมาหรือเปล่าเนาะ เนี่ย พิสูจน์ได้ กิ่งต่ำๆเนี่ยถ้ามีเชื้อราใบติดนี่เสร็จหมดอ่ะ ดูต้นนู้น ปลอดภัยดีเนาะ ถึงต้นนี้โดนบัง ปลอดภัยทุกต้น ปลอดภัยนะครับ อันนี้หมอนปลาจีน <laughs> โตไม่ค่อยรอดเพราะว่าเข่งมันยุบเนาะกลายเป็นแอ่งดูดิ กลายเป็นว่าเป็นแอ่งไปเลย ดินยังเป็นดินเหนียวแฉะ แฉะมากเลย ดินแฉะมากเลย นี่หลังจากน้ำลด ก็เริ่มแล้ว ใบร่วงไปเยอะเลยตอนนั้น ร่วงเพียบเลย นี่เริ่มมีปลีแล้ว พอได้เห็นแดดเนี่ยเริ่มพัฒนาแล้วดูดิ ก็ มันจะงองแงง่ายนะถ้าเป็นแอ่งเนี่ย มันจะโตช้างองแงง่าย ไอ้ปลูกด้วยเข่งแล้วก็เข่งมันยุบไป ตัดยงตัดยอดไปหลายวันแล้ว เนี่ยตัดไปเสียบยอดเนาะ ตัดไปเสียบยอดสองกิ่ง เจอราเหมือนกันเนาะ แต่ไม่ใช่ราไปติด <laughs> ก็เลี้ยงแบบปล่อยนั่นเนาะ ผมอาจจะมาปรับ ดินตรงนี้นิดหนึ่งอย่าให้มันเป็นแอ่งแล้วก็ให้ น้ำมันเสด็จลงเนาะ รู้สึกจะเข่งยุบแล้วมันเป็นแอ่งไว้นิดหนึ่ง ทำให้การโตช้าแล้วก็ รู้สึกจะโดนบังสงบังแสงด้วยมั้ง นี่แล้วก็ดูแสงตะวันออก นี่ได้แสงตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมง ก็อยู่ก็ใกล้กับไผ่ <laughs> ไผ่บังแสงเที่ยงให้บ้าง นี่แสงเที่ยง โดนไผ่บัง แสงตะวันตก ก็ได้แสง ถือว่าไม่มากเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอไปได้ถ้าเกิดไม่เป็นแอ่งอ่ะมันจะโตไวกว่านี้แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเชื้อรงเชื้อราอะไรแบบนี้แล้ว ไม่ปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องน้ำกงน้ำเกินอะไรอย่างเงี้ย ดู ดูดิน <laughs> เป็นดินเหนียวเลย ดินยังแฉะอยู่เลยเพิ่งได้เห็นแดดสองวันเนาะ ดินยังแฉะมาก แอ่งยุบด้วยดูแต่แต่โผล่รากเนาะ ช่วงน้ำน้ำเนี่ยไปดูราก เสียส่วนมากเลยข้างบน รากตะขาบไม่ค่อยออกมาโผล่หรอก ส่วนใหญ่จะแฉะ แฉะอย่างเงี้ยรากดำหมดแหละ รากตะขาบดำหมดแหละถึงมีก็ดำ เดี๋ยวให้เสด็จน้ำอีกหน่อยเจอแสงสัก สองสามวันเดี๋ยวก็ รากมันจะได้พัฒนาเนาะ ครับมาถึงต้น ต้นหน้าบ้านเนาะ <laughs> เนี่ยเริ่มมีขยับแล้ว หลังจากที่ ฝนกระหน่ำหนักเลย น้ำมันกัดก่อนเลย จากโคก slope slope เนี่ย เดี๋ยวนี้ ของผมยังโผล่รากซิบๆเนาะ นี่จะเป็นรากผูพรแล้วเส้นนี้ จะเป็นรากผูพรแล้ว เนี่ยเหมือนจะได้ยอด ครับพอหลังจากผ่านวิกฤตน้ำแล้วมาเจอแสงแล้วเนี่ย รากมันจะขยับแล้ว เนี่ย ยอดปลีแล้ว ทำท่าจะได้ยอดใหม่แล้ว ก็ไม่ได้เอาองออกนะ <laughs> เเพราะว่าไก่รำคาญกับไก่ตรงเนี้ย ก็ยังยังสุมอยู่กันไก่เขี่ยเนาะ เพราะว่าเอาออกไม่ได้ เอาออกนี่ไหลไปกับน้ำหมด เนี่ยไหลไปกับน้ำหมดเนี่ยน้ำชะ ก็เลยไม่ตัดสินใจไม่เอาออก แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับสุมมากเนาะ แค่พยุงดินไว้แล้วก็ กันไก่เขี่ยด้วย <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวทั้งไก่ทั้งน้ำช่วยกันนั่นเดี๋ยวเหลือแต่โผล่รากลอยมาเยอะเดี๋ยว จะเป็นอันตรายเนาะ ครับเนี่ยก็ ฝนตรงฝนตกก็มี พวกฝุ่นอะไรเนี้ยกระดอนเนี่ยตกมาแล้วก็กระดอนพวกทรายเนี่ยก็ กิ่งต่ำๆมันจะเจออย่างนี้บ้าง อวมๆน้ำเนาะ ใบจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ละ นี่ใบนี้ตั้งดีเนาะ ดูมังคุด แต่ยอด ใบเริ่มเทิม <laughs> ใบเริ่มเทิมนี่คือผม คืบครึ่งอะ <laughs> แต่ละใบ ครับมาถึงที่เสียบยอดไว้ <laughs> ก็แกะถุงมาได้เยอะแล้วล่ะ ใบร่วงใบร่วงก็เพียบเลย ก็ยังเอาไว้นี่มากั้นนะกั้นแนวเนาะเพื่อ หมาไก่เกยอะไรมานะนี่ ที่เสียบไว้ มีทองสกา <laughs> ใบร่วงเสียบานเลย <laughs> ผลก็นำหนักเลย ใบร่วงเสียบานเลยนี่ปียอดใบออกมาเต็มแล้ว ใบร่วงบ้างมาแรงบ้างเนาะ หอยทากเจอหอยทากไปสำคัญเลย เจอหอยทากไปนี่ใบร่วงแต่ว่าตุ่มตายังอยู่เนาะ ใบร่วงบานเลย นี่ร่วงจนดูรากินเลยนี่ตัดต้องตัดทิ้งเลย เสียไปหนึ่งอัน โอ้นี่ใบยังอยู่ <laughs> ก็ต้องเลี้ยงยอดใหม่กันต่อเนาะ สำหรับวันนี้ก็ที่เสียบอันนี้ไว้ เป็นมูซันคิงเนาะ เสียบแบบเนี้ยแบบอบถุงอย่างเนี้ย <laughs> ก็ยังอยู่ดีเนาะ สองอาทิตย์ได้แล้ว ยังอยู่ดี ก็มีอันนี้ร่วง ผมหยิบออกมาร่วง อย่าให้แฉะน้ำมากเนาะนี่ถือว่าแฉะน้ำไป ดินแฉะน้ำไปผม รอดินแห้งไม่ได้ <laughs> ดินถือว่าแฉะน้ำไปเอาดินแห้ง เอาให้แห้งเกือบ นั่นเลยแหละน้องๆจากหมาดๆเลย <laughs> แห้ง ถ้าแห้งอาจจะติดดี ถ้าเกิดน้ำแฉะเกินนี่มันจะใบร่วงง่าย เนี่ยสายพันธุ์นี้จะติดง่ายนะ <laughs> เสียบยอดติดง่ายดูติดง่ายดีแล้วก็ใบ ร่วงน้อยมาก ไม่ค่อยร่วง ดูเหมือนจะทนน้ำได้ดีนะ <laughs> แรกอย่างนี้ผมมุงไอ้นี่ด้วย ตรงโดนแสงช่วงเช้าดีเนาะ ใบอย่างอื่นลงหล่นมาไม่ใช่ใบทุเรียนนะนี่ใบมะปราง มะปรางเปรี้ยว ต้นมะปรางเปรี้ยว <laughs> อยู่ใต้ร่มมะปรางเปรี้ยว ก็กันนี่ไว้เหมือนกัน กับสายพันธุ์นี้อดทนรออีกหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่พร้อมเนาะยังไม่พร้อมส่งอยู่ ยัง ยอดยังอ่อนมากเลย ยังไม่พร้อมส่งนะครับ นี่ยอดใหม่หมดนี่ใบเก่าร่วงหมดแล้ว นี่แทงมาใหม่หมด ยังต้องเลี้ยงอีกเดือนสองเดือนสามเดือนก่อนนะ <laughs> ถึงจะส่งได้นะครับยังยังส่งไม่ได้ครับ นี่ นี่ ใบเก่าร่วงหมดแล้ว นี่ใบใหม่หมดนะ ที่เลี้ยงขึ้นมานี่ใบใหม่หมด นี่ ใบเก่าร่วง เจอฝนกระหน่ำหนักนะครับ รอดมาขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว วันไหนมีแสงแดดก็ระดมเสียบเป็นการใหญ่เลย <laughs> ถ้ายอยทำอย่างเงี้ยเพราะไม่มีอะไรทำเนาะฝนตก เนี่ยครับบอลในสวนทุเรียนผมที่ <laughs> ถอนมาเมื่อวาน เอามานั่น ด่างหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผมดูไม่เป็นเนาะ หรือว่าขาดธาตุ <laughs> ก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อแล้วผมไม่ค่อยชอบเล่นแต่ว่าเห็นแฟนชอบก็เลย เห็นว่ามันแปลกๆดีก็เอามาลองดูเนาะ เต็มหมดจะไม่มีทางเดินกันแล้ว นี่ก็ด้วย อืมมาถึงมุมนี้ก็ด้วย <laughs> เต็มไปหมด นางไหมแล้วมั้งผมรู้จักแต่นางไหมนี่ <laughs> อย่างอื่นก็ดู เนี่ยผมลืมซื้อหวยดูสองห้าแปด <laughs> ผมจดไว้แล้วถ่ายรูปไว้แล้วดูลืมซื้อหวยสองห้าแปดออกเป๊ะๆเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ช่วงนี้ฝนตก <laughs> ฝนตกตลอดก็ไม่มีอะไรจะถ่ายเลยเนาะก็อัปเดตให้ดูคร่าวๆเท่าที่เดินก็มาเดินตรวจดู ต้นทุเรียนที่ปลูกไว้แล้วก็ในสวนเองด้วยว่า เจออะไรบ้างไหมเนาะ ก็ ถือโอกาสถ่ายคลิปให้ดูแล้วกัน ขอบคุณมากสำหรับหลายคนที่เป็นห่วงแล้วก็ดูข่าวว่าเออลานสกาน้ำท่วมน้ำท่วมกันเนาะ แล้วสวนผมมีผลกระทบอะไรบ้างเนี่ยก็อย่างที่ถ่ายให้ดูเนาะ ก็ขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ถามไถ่กันมา <laughs> แล้วก็เห็นว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้จะ อัพคลิปลง YouTube เท่าไหร่ก็เลย ต้องถ่ายสักคลิปเนาะวันนี้ ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปเนาะแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ